สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบหกนะครับวันนี้ก็ พบกันตอน บ่ายๆนะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับวันนี้พระคัมภีร์สั้นมาก นะ อยู่ใน มาระโก บทที่สาม ข้อที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดอืม นะ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งประชาชนมาชุมนุมกันอีกจนพระองค์ไม่อาจเสวยและบรรดาศิษย์ก็ไม่อาจกินอาหารได้ เมื่อพระประยุรญาติของพระองค์ได้ยินเช่นนี้ก็ออกไปควบคุมพระองค์ไว้เพราะคิดว่าทรงเสียสติอืม เป็นงั้นไปนะ คือในในในโลกของความเป็นจริงอ่ะนะ ก็ อืม เวลามีใครโด่งดังมาเนี่ยก็จะมักมักจะมีอ่าเขาเรียกว่ากระแสหรือมีแสงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คนก็อยากจะมาติดตาม นะพระเยซู นะก็เหมือนปัจจุบันเนี่ยนะเวลามี เอ่อ ใครใครโด่งดังขึ้นมาเนี่ยก็อยาก ก็อยากจะไปติดตามนะนะนะ ทีนี้เราก็ต้องถามว่า คำว่าเสียสติเนี่ย บางที อันนี้เป็นญาตินะ บางทีก็มองคนคนที่ทำอะไรที่แบบ เคยเคยใช้ชีวิตเช่นว่าสัมมาเลเทเมาอยู่ๆก็มากินอ่าอ่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลง ก็กลายเป็นคนเลิกกินเหล้าเลยนะอ่าเคยเคย เคยเที่ยวกลางคืนก็เลิกเที่ยวกลางคืนอะไรเนี่ยมันเสียสติหรือเปล่านะมันทำอะไรผิดปกตินะแต่แต่นี้มันผิดอ่า เป็นคนปกติในทางที่ดีขึ้นนะแต่ที่ที่ผ่านมาคือชีวิตมันผิดปกติไง แต่ว่าสังคมเนี่ยมนุษย์เนี่ยมองว่าผิดผิดปกตินะ อืม ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะผู้คนจำนวนมากก็มาติดตามพระเยซูนะไปยังบ้านของพระเยซูก็ทำให้องค์ไม่มีแม้เวลากระทั่ง จะกินอาหาร แม้แต่บรรดาเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ชิดนะก็ยังตำหนิที่พระองค์ทรงมีเมตตาและทุ่มเทอย่างมากมาย นะในการเทศสอนการรักษาผู้ป่วย นะ บรรดาธรรมจารย์ก็ได้เข้ามาในเมืองและกล่าวอ้างว่าที่พระเยซูคริสต์สามารถขับปีศาจสำเร็จได้นั้นเป็นเพราะว่านะ พระองค์อ่ะก็ถูกครอบงำด้วยปีศาจอืมในสมัยนั้นก็มีความเชื่อกันว่าปีศาจก็มีพลังมากกว่านะสามารถขับไล่ปีศาจที่มีพลังน้อยฝ่า ได้เบลเซบูเป็นชื่อของเทพเจ้าของชาวต่างชาติ ที่ชาวยิวนำมาใช้ชื่อของปีศาจนะปีศาจคือซาตานที่จริงซาตานมันก็มีอำนาจที่อ่ามีอำนาจมากกว่า สมุนและบริวารใช่ไหมอืม นะ บางทีทุกวันนี้เราก็เอา เราเป็นชาวคาทอลิกนะหรือเราเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าอย่าเอามือไปวางให้ใครวางมั่วๆนะ จาก ถ้าเป็นคาทอลิกเนี่ยก็ไม่ควรจะไปให้แบบเอ้ยอาจารย์คนนู้นอาจารย์คนนี้วางซีซัวนะ คาทอลิกจะวางได้จะแนะนำได้เฉพาะบาทหลวง นะเออบาทหลวงในในวัดของคุณน่ะนะเออบาทหลวงในในวัดของคุณก่อนเช่นเช่นเจ้าวาดรองเจ้าวาดบาทหลวงที่มีหน้าที่อภิบาลนะนะ หรืออ่า บาทหลวงที่คุณรู้จักดีนะเออนะก็มีหลายคนใช่ไหมเออแต่ถ้าคุณไม่รู้จักดีคุณก็จะไปวางซีซัวนะเออนะโดยเฉพาะอ่าพวกคริสเตียนเนี่ยเขาวางซีซัวมากนะฉะนั้นคริสเตียนก็แนะนำว่าถ้าคุณจะให้ใครวางมือก็เป็นอาจารย์ของคุณศิษย์สบของคุณแล้วกันอย่าวางมือซีซัว นะบางทีอ่ารับวิญอ่าบอกว่าอันนี้มาจากพระเจ้านะ วางไปโดนเลยอืม นะวิญญาณปีศาจเขาสิงวิญญาณของเรานะอันตรายมากนะ ดังนั้นใน ในเครื่องหมายของพระอาณาจักรพระเจ้าและเครื่องหมายอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงกระทำเป็นพยานยืนว่า พระบิดาเนี่ยทรงส่งพระองค์มานะ ส่งพระเยซูมา ก็เลยทำเครื่องหมาย จันทร์เพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าพระองค์เนี่ยนะ คนที่พระองค์โปรดเนี่ยนะก็มีความเชื่อพระองค์ก็ได้รับตามที่พระองค์ขอการอัศจรรย์จึงเสริมความเชื่อต่อ พระองค์ผู้ทรงทำกิจพระเมตตาของพระบิดากิจเหล่านี้ก็เป็นพยานว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรของพระเจ้านะเราทุกคนเนี่ยที่จริงก็ทำได้แต่เราเราก็ยืนยันว่าเป็นบุตรพระเจ้าแต่เราก็ไม่ใช่ทำมั่วๆนะอืมนะฉะนั้นกิจเมตตาที่เราทำได้ก็คือการ อธิษฐานเผื่อ นะการอ่านพระคัมภีร์การสวดสายพระคำนะแล้วการไปมิสซา อาการอัศจรรย์เหล่านี้ที่พระเยซูทำเนี่ยไม่มีเจตนาตอบสนองความมัก รู้มักเห็นหรือความอยากดูมายากล ฉะนั้นปัจจุบันมันก็เป็นการตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นแล้วอยากดูมายากลเท่ามากกว่าใช่ไหมหลายคนก็ยังไม่ยอมรับ พระเยซูแล้วก็กล่าวว่าพระองค์ทำเช่นนี้ก็อาศัยอำนาจของซาตานหรือบางทีก็ว่าบ้า นะ นะ ฉะนั้นตั้งแต่พระเยซูเนี่ยเริ่ม ออกประกาศคดีเทศนาสั่งสอนเนี่ยชาวฟาริสีและพวกของกษัตริย์เฮโรด บรรดาสมณะและธรรมาจารย์ก็ประชุมกันว่าจะกำจัดพระเยซูอย่างไรเพราะว่ากิจการบางอย่างที่ก็ทรงจารเช่นขับไล่ผีปีศาจการอภัยบาปการรักษาคนเจ็บป่วยในวันสะบาโต การที่ทรงตีความตามแบบองค์เกี่ยวกับเรื่องกฎของการมีมลทินหรือไม่เนี่ย การที่ทรงคบค้ากับคนเก็บภาษี ของรัฐบาล กรุงโรมนะ แล้วก็คนบาปก็มีเจตนา บางคนที่มีเจตนาร้ายได้ตั้งข้อสงสัยว่าองค์ทรงถูกปีศาจสิงคือปีศาจคือซาตาน ใช่ไหม พระองค์ยังถูกกล่าวหาหมิ่นประมาท พระเจ้าและเป็นประกาศกเทียม สมัยนี้เขาก็ใช้กันง่ายๆนะ เวลาไอ้เด็กมาเทียมเท็จหรือเปล่าแล้วที่เทียมเท็จบางทีก็ตั้งว่าเป็นสำนักงานตรวจสอบนู่นนี่นั่นนะเถื่อนเหมือนกันนะไอ้พวกนั้นก็เถื่อนเหมือนกันนะ เออสำนักการตรวจสอบพระสัจธรรมอะไรเงี้ยเถื่อนเถื่อนเยอะนะอืม นะทั้งหมดล้วนเป็นฝีทางศาสนาที่ธรรมบัญญัติกำหนดโทษให้ประหารชีวิตโดยได้ก้อนหินทุ่มให้ตาย อย่างผมพูดอย่างเงี้ยนะคุณก็ไม่ต้องมาเชื่อผมผมก็ย้ำมาเลยทั้งนั้นนะให้คุณไปอ่านพระคัมภีร์เพิ่มเติมนะฉะนั้นในพระคัมภีร์ในวันนี้นะซึ่งสั้นๆเนี่ยมีสองข้อข้อมาระโกบทที่สามข้อที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ย พระเยซูก็เสด็จไปในบ้านคำว่าหลังหนึ่งอืมไม่มันก็มีหลายหลังแต่ไปหลังหนึ่งพอนะ ประชาชนก็มาชุมนุมกันอีกอืม นะ ในพระวรสารมาระโกตอนนี้นะก็มีผู้ป่วยโรคต่างๆเบียดเสียดเข้ามาเพื่อจะสัมผัสพระองค์นะในใช่ไหม ในมาระโกบทที่สามข้อที่สิบ และเมื่อปีศาจทั้งหลายเห็นพระองค์ก็กราบลงในมาระโกบทที่สามข้อสิบเอ็ด แต่ในพระวรสารในในในบ่ายวันนี้ประชาชนก็มาชุมนุมกันอีกนะ จนพระเยซูเนี่ยไม่สามารถกินข้าวกินปลาได้เลยนะก็ทำให้ ญาติพี่น้องของพระเยซูเองเนี่ยซึ่งได้ยินเรื่องนี้ก็ออกไปควบคุมพระเยซูเพราะคิดว่าองค์เป็นบ้าไปแล้วเสียสติไปแล้วอืม <laughs> พี่น้องอะไรเออบ้าแล้ว อะไรกันเนี่ยนะใช่ไหมเออ ฉะนั้นในพระวรสารวันนี้หรือเนี่ยนะ ก็จะเห็นคุณค่าของพันธกิจของพระเยซูนะประการแรกก็คือนักบุญมาระโกผู้นิพนธ์พระวรสาร นะ ประการสองจากบรรดาญาติพี่น้องของพระเยซูซึ่งได้รับแรงกระตุ้นจากเหตุผลตามธรรมชาติคือเป็นความคิดตามธรรมชาติบ้าไปแล้ว ดังนั้น ก็มีความรู้สึกนะว่าต้องรับผิดชอบต่อพระองค์ในฐานะเป็นญาติพี่น้อง แต่นักบุญมาระโกเนี่ยนะก็เห็นตรงกันข้ามโดยได้เล่าว่าพระเยซูทรงทำภารกิจจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะกินข้าวกินปลากินน้ำเลยนะแล้วทำให้ระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูได้พบหญิงชาวสะมาเรียที่บ่อน้ำของยาโคบในเวลาเที่ยงวัน จากนั้นบรรดาศิษย์ของพระองค์ก็ ทูลรบเร้าพระองค์ว่ารับมีเชิญรับประทานอาหารบ้างเถิดแต่พระองค์ก็ตอบว่าอาหารของเราคือ ทำตามพระประสงค์ของพระผู้ทรงส่งเรามาดังนั้นวันนี้พระคัมภีร์ในเช้าวันนี้ก็ให้เราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้ทรงส่งเรามานะดังนั้นวันนี้เราเชื่อพระเจ้าแล้วเราไม่ต้องไปทำการอัศจรรย์เราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า แล้ว ทีนี้มาระโกก็ประทับใจอย่างมากที่พระเยซูอุทิศตนทำภารกิจเพื่อช่วยวิญญาณให้รอดนะจนไม่มีเวลาจะกินข้าวกินปลาขณะที่ต้องการจะบอกว่า พี่น้องเนี่ยของพระเยซูก็ไม่เข้าใจใน ในงานหรือภารกิจที่พระเยซูคิดจงทำ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นทำให้ระลึกถึงเรื่องของโทบิตที่บรรดาญาติพี่น้องและแม้แต่ภรรยาของท่านก็คิดว่าท่านเสียสติไปแล้วนะแล้วก็ไปฝังศพผู้ไร้ญาติครั้งแล้วครั้งเล่าจนบางครั้งก็มีเวลาจะรับประทานอาหารแต่โทบิตก็สนใจคำติเตียนของบรรดาญาติพี่น้องและภรรยาและมโนธรรมก็สั่ง นะ ท่านก็ทำตามอย่างไรท่านก็ทำตามอย่างนั้นมโนธรรมสั่งนะการทำมโนตามมโนธรรมก็เป็นเหตุผลที่แท้จริงในการกระทำของเราไม่ใช่หรือ ใช่ไหมดังนั้นวันนี้เราก็ต้องทำตามสิ่งที่เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะใช่ไหม ดังนั้นนะครับในวันนี้นะ จากเหตุการณ์ เราก็สรุปได้ว่านะเพราะทรงคิดว่าเสียสตินะญาติพี่น้องคิดว่าพระเยซูนะ หนึ่งประชาชนเนี่ยได้ต้อนรับพระองค์ไปอย่างดีนะ อ่า เหตุการณ์นะ จนทำให้พระองค์เนี่ยไม่มีเวลา กินอาหารกินปลากินข้าวกินปลา สองญาติของพระเยซูนะกับ การพระองค์ไว้เพราะว่าไม่มีคำที่ว่าทำไม อ่าจึงทำเช่นนั้นพระเยซูเนี่ยเองก็ไม่มีปฏิกิริยาใดต่อญาติพี่น้องของพระองค์นะ เรื่องดังกล่าวก็ทำให้คิดว่าเราเองก็จะได้รับปฏิกิริยาสองแบบด้วยกันเหมือนกับพระเยซูปฏิกิริยาที่ยอมรับเราและปฏิกิริยาที่ต่อต้านเรา ก็ขอให้เรามีความมั่นใจว่าตราบใดที่เราทำสิ่งที่ถูกต้องนะ ต่อหน้าพระเจ้าแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ตรงข้ามเราต้องเผชิญกับผลของการกระทำนั้นอย่างมีสติ นะ ก็ ถ้าเคยหลายคนเคยถูกต่อต้าน และกำลังหมดหวังก็อย่าเพิ่งท้อนะคุณก็ให้พระคัมภีร์ข้อนี้ก็ให้กำลังใจเราใช่ไหม เพราะการถูกต่อต้านแต่ละครั้งที่ผ่านมานั้น นะก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น นะ ประเทศไทยเนี่ยอย่างดีนะเราจะเราสามารถถือถือพระคัมภีร์ได้อย่างเปิดเผย นะเราสามารถอธิษฐานได้อย่างเปิดเผย นะเราสามารถสวดสายพระคำได้แบบอย่างเปิดเผยเราสามารถไปมิสซาได้อย่างเปิดเผย นะแต่มาฉะนั้นว่า ในปี ยุค สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นเรียกว่า เรามีเสรีภาพในการเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเลยนะนั้นเป็นพระหสถานที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าอวยพรพวกเรานี้ให้มาเกิดในแผ่นดินนี้นะนะเห็นไหมเราจึงมีความร่มเย็นมีความผาสุกในการเดินตาม รอยพระหัตถสถานของพระเจ้าในการจารึกแสวงบุญอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เออนะสามารถถือถือพระคัมภีร์เนี่ยโดยโดยไม่ต้องอ่าโดนต่อต้านจากใครเลย ไม่ว่าจะขึ้นอ่า ไปภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเราเดินได้หมดเลยเดินในดงมุสลิมเดินในดงคนชาวพุทธเราเดินถือพระคัมภีร์เข้าวัดก็ได้นะ <laughs> เออแต่แต่แต่จะไปถือผ่านสุเหร่าเขาแล้วกัน <laughs> เออเออนะถือผ่านสุเหร่าได้แต่จะไปเข้าเขาเขาคงห้ามแหละนะ อ่าแต่ชาวพุทธเขาไม่ห้ามเขาก็ถือผ่านได้นะ ฉะนั้นวันนี้ก็จำไว้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้วัดจากงานที่เราทำนะหรือเงินที่เราหาได้ ชีวิตคนเรามีลงมีขึ้นครับ สิ่งเดียวที่เราจะทำได้เพื่อรับประกันความสำเร็จคือการเผชิญทุกปัญหาและอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อและท้อแท้นะ อ่า ฉะนั้นจะคิดว่าการถูกต่อต้านหมายความว่าเราไม่มีค่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะเรียนรู้และและก็สู้เพื่ออนาคตของเราเสมอและก็ยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งนะอยู่ในหนทางนะขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับวันนี้นะก็เป็นข้อพระคัมภีร์สองข้อ นะ อ่าสั้นๆได้ใจความแต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งทำให้เรามีความอ่านะ เรียกว่า มั่นใจในการเดินจารึกแสวงบุญนะอยู่ใน โลกนี้นะนะแล้วก็ก้าวไปทุกย่างก้าวกับร่วมกันกับพี่น้องนะ ชาวคาทอลิกทุกคนนะขอพระเจ้าอวยพรครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระ อาเมน